วารสารการเงินการธนาคารมีการจัดงานมหกรรมการเงินระยองครั้งที่ 5 นะคะ เพื่อนำบริการทางการเงินครบวงจรมาให้เลือกใช้บริการค่ะ โดยนางสาวภัคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมมหกรรมการเงิน Money Expo ก็พูดถึงงานมหกรรมการเงินระยองครั้งที่ 5 หรือว่า Money Expo 2023 ระยองปีนี้ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Green Finance for Green Living การเงินสีเขียวเพื่อชีวิตสีเขียว โดยมีธนาคารบริษัทการเงิน Non-Bank บริษัทประกันบริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนำบริการทางการเงินและการลงทุนที่ครบวงจร มานำเสนอให้กับประชาชนชาวระยองและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกทั้งหมด สิ่งที่นำมาก็มีทั้งสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อ SME เงินฝาก สลากออมทรัพย์ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งด้วยหุ้นและกองทุน อย่างเช่น กู้บ้านครบวงจรอัตราดอกเบี้ย 1.99% นาน 9 เดือน รีไฟแนนซ์บ้านดอกเบี้ย 1.990% นาน 6 เดือน ทรัพย์ NPA สูงสุด 60% เงินฝากยามเกษียณปลอดภาษีดอกเบี้ย 3.51% ต่อปี สินเชื่อธุรกิจเพื่อโลกสะอาดลดดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% นาน 3 เดือน SME กู้ติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปดอกเบี้ย 1.99% ต่อปีนาน 2 ปีแรก สินเชื่อส่วนบุคคลดอกเบี้ย 1.99% นาน 3 เดือน สมัครบัตรเครดิตลุ้นแพ็กเกจทัวร์ฝรั่งเศส สวิตไต้หวัน ทองคำซื้อประกันในงานแจกทอง 50,000 บาทค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสัมมนาให้ความรู้แก่นักลงทุนในรูปแบบไลฟ์สด ในหัวข้อไตรมาส 4 จังหวะสะสมหุ้นเต็งหนึ่ง รับอานิสงส์นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ 2024 ผู้สนใจก็เข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ 10 กันยายนนะคะ ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ